อืม อุ้ย อะไรเอาไม่น้อย จับแล้วเร็ว
โอ้นี่เด้ทุกคน ปลาขอปลาดุก มื้อนี้มาเสียหญ้าปลูกมัน อืมขึ้นไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ฮ้อนขนาดเลย ไปเบิ่งก็จะเพ่นซ่อนกุ้ง ตึกจิลุงซ่อนกุ้งนำบ่ ซ่อนลงมาดูกุ้งกะถือบ่
น่าจะได้มือออกห้องอืม นะเห็นคนที่บ้านนี้จ้ะ อืมอืมอืม มันก็โซนกินเลย
ปูปลานั่นทุกคนเลย เอาได้มัน หมดแดงก็หลายหลายแถวนี้ อืมหมดแดง ก้อยปลาได้ทุกคนเลย
แต่อีกกอกมุ่น หลอดมาตะอี
อ่า
อืม อุ้ย อะไรเอาไม่น้อย จับเร็ว
ลูกยามโกนกินนี่ก็มานอยู่ทุกคนในสองโต ไปเบิ่งเขาซ่อนกุ้งก่อนมันสิมานบ่ นี่เลยซ่อนกุ้งน่ะมานอยู่บ่
มาละ
สิเลยมาล่ะ
นี่ค่ะ ระดับสี่มือเว้ย เหมือนพ่อพ่อก้อยละ
โอ้ โอ้ลายเต้ทุกคนเลย นะซ่อนนี้ก่อนจักบาทจักเลย
ก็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 
ปลาเขาก็ได้สองโตละ แกงปลาแน่ก้อยกุ้งแน่มันนี่โอ้สุดยอดเลย เพนเลิกเพนมานจ้ะบ่ ยองด้วย
หัวกระโปรง
ถือจักโตละ ฮ่า ถือละโอ้ท่า อ๋อ อืม แมว โอ้ยเอาก็จะเป็นจะเผื่อปะนี่ โอ้นี่เด้ทุกคน ขอปลาดุก โอ้สุดยอดเลยมานี่ แกงปลาก้อยกุ้ง ช้อนนี่จะน้อยจากมือ ปลาน้ำพายจะแห้งและสูงนี่นะ จะได้มาตึกแห่ก็ได้นะทุกคนเลย ถ้าคุณเป็นพระแคมป้า อืม มือหาเฮ็ดอยู่ให้กินก็บ้านี่ เจเลยมานอยู่บ่ได้หลายบ่
ไม่ป้านี่เป็นแล้ว ป้าก็ยีบ
เจเลย
ท่านได้ล้างล้างก่อนดิ
อืม
ท่านได้เลย
ได้ ได้กอยอยู่แล้วมานี่ เพ่นได้เพ่น มานอยู่บ่
มาแล้ว เฮาคนมันเลย
อืม
อืม
มันด้วยก็น้อยบอก
ปลาซิว
เอาชื่อหน่อย
ล้างแล้วละสวายอยู่เลยวันนี้พูดนะ ปลาตัว ไปไปไปมือก้อยไปนี่ มือหาเฮ็ดอยู่กินทุกคนเลยปะนี่พูดละโสดพูดละมียายเท่าผู้นึงมานำมานี่ ยายเพิ่นก็มาซอยเสียหญ้ามันเสียหญ้าโซนมัน อืม เขากินมือก้อยกุ้ง สู่เพิ่นกินเลยมื้อนี้ก้อยกุ้งแกงปลา
จะมือเอาตะวันนี่ก็ จุ้งเลยแต่คนนี้ทีนี้โอ้โห ว่าจะทำกันอยู่
สิมาลึกกุ้งก้อยแบบนี้ทุกคนเลย กุ้งแล้วก็ปลา ปลาในแกงเอา
โอ้ยดอกไปละโอ้ย ลูดมาดิลูดแทงนี่ อืมไม่เอาโอ้
ปลาเลยใช่
สมอพูดได้ สมอสมอน้อยลูก
ปี
แกงกินมาโบก อืม มีมีมาโบกซื้อเนาะ
โมแกงละวันคืนนี้
ซื้อมาโบกซื้ออันนั้นแซ่บเลย กับอีกก้อยต่างหาก จะได้เธอเหลือกระเบะอยู่
ผมบักลายนะ
เขาตั้งลงเม็ดลงโทษเนี่ยช้อนที่นี่ก็ได้ไรนู่นกินหายเฉยก็คือกิน
หอยนะ ภายในรีนะหอยลายเลย ตอนตัวไปหา ปลา
ปลาตกกุ้งกัน พอดีก้อยทุกคนเลย ได้หลายก้อยพี่คักไปเลย สำนี้แล้วพอดีแซ่บ
แต่พี่อิ่ม
อิ่มแกงปลาได้ พอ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 ไปไป
เอา
เอาไผ่ตู้ไปซื้อแกงปลาได้ทุกคนเลย โอ้ไผ่ตู้กะอึดอึดยามนี่ หาวมาละ
กุ๊ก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  เออนั่น อืมที่ไรน้องฟังก็ ไม่ได้จะจิ้มคิดตำเจียวพี่น้อง
เกาะกะ
นอนลงเลย นอนลง นอนลง อืม
อืมอืม
อืมพี่น้องวันนี้เราจะมาจี้เลยพี่น้อง
เนี่ยเบอร์พักเอ้ย มาทำไมมันไปสักล้างแน่ กูเชื่อพักโมกูจะตายไม่ละไก่โตดไม่ได้ผู้ไรมันไป ของอีชุน่าชิโอ้เขาไม่มีไก่ไม่มีพะโน เบอร์โทรพี่เลยพี่เลย
ตอนนี้ใหญ่รถ
น้อยจ้ะ
ว่าละไปไปบนอีอีตาเนี่ยจะการผู้เดียว แซ่บตัวบ่เด้อันนั้นเจออันนี้เจอหัน
แซ่บเลย เอามาพี่เพนมานี่ ก้อยกุ้งแล้วทุกคนเลยแกงปลาต่อไปนี่
ก็ต้องกันแล้วพี่น้อง
อืมเอาปลาซิวลง
วันนี้ครับถ้าอัน แกงปลาสุกพี่น้อง
อีเพื่อนมึงเอาบ่เพื่อน
อืมมีปิงปลาทูนี่ได้
มาพักกับพี่พัก
โอ้ ปัจจุบันเนาะก็ได้กินอยู่ได้อาหารทะเลได้ ปลาทู สามโต
มาเชื่อดี
เอาอยู่น้องเขานี่ล่ะ
ก็เจ้าซื้อมาฝาก
น้องเขาก็มีปลาทูทั้งมวล โป๊กโป๊กแกงนะ สุกแล้วตัวนะ ปิ้งปลาไว้กินน้ำลัง อืม
เจ้า
ผู้ใดหมผู้ ปลายบาดนี้แกงสุกเลยทุกคนเลย
พอถือโทรศัพท์ไปดูนะ
ปลาทุกคนเลยมามามาทุกคนแกงปลากระซุกนี่ ก้อยกุ้งกันแล้วก็มีผักกินกับเนี่ยมัน เอาไปเลยนี่ ผักกาด
กินไปมัน
ยายคือเลยหิวข้าวแห้งตามเบิ่ง <laughs>
โอ้มันเล่นกันนี่เรื่องเสื้อแกงกิน
อืม กินก้อยกุ้งนี่ก่อนนะ
แดงยาวอินเลยอยู่ตรงนี้
อืม อื
แซ่บบ่แซ่บบ่
ม
แซ่บก้อย
<laughs> ดำแซ่บบ่แซ่บบ่
อืม
<laughs> โยหยัดทบาก็เขาว่า แซ่บบ่แซ่บบ่นี่ฮะ
จังบ่
อืม
เดี๋ยวพอทองมีกินเบิ่งแม่งความบริแม่บริอลีดอก กินก็บ่ได้ หูอักหูอักฮะเอากินยันลงพื้น มาไปของเพื่อนไปปูไป
มันเง่งอยู่แล้ว
นี่จะไม่รู้ ทีนี้ก็เที่ยงเลือดกินข้าวก็เที่ยงเลือด
ถกกันแล้ว อ้าว
น้ำ กินล่ะกินอยู่กินได้เยอะจุงแต่มันไม่เป็นเลือด ไม่เข้าไปเลย ดิบนะ
รู้จักเจ้ากินได้ เจ้าแข็งแรง
เจ้าหอนเฮ้ยยับมาไหม แดดซ่อง
มันไม่ติดกลาง
โอ้ยหยาเด้
จำของเขา
อิ่มแล้วเพ่น
อิ่มบ่เพ่น
ของหวาน
กินแตงโมต่อ
อากู
ตัว
เห็นไปกินเด้อแตงนี่เด้อ
ห้ามไปกินด้วยห้ามไม่เคยกินแต่
อืม เนาะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ อืมพักผ่อนก่อนจะหน่อยพักผ่อนแล้วก็สิได้ไป เก็บเม่นขึ้นรถแล้วก็มือตอนแรกนะอืมวันนี้ก็มาหน้า มากะหาอยู่หากินตามธรรมชาติทุกคนเลยซ่อนกุ้ง แล้วก็ตึกจิลุงน้ำกะยามโกนโอ้ถือว่ามานมานเติบมื้อนี้นะ กะ ได้แล้วง่ายทุกคนเลย ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม